ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kmk Kimiko นะวันนี้ก็อยู่กับช่วงของสิ้นปีเดือนธันวาวันที่ สามสิบ นะวันอัพคลิปนะครับ ก็เป็นการที่มีตัวละครกลับมาก่อนสิ้นปีนี้นะครับ ที่จะหมดไปนะครับ ก็มีการระดับ top top ทั้งนั้น มาดูใบแรกดีกว่าเป็นเจ้าน้องจูนี่นะครับ แล้วก็จูน่า แล้วก็กอน แล้วก็เอวา แล้วก็อาร์เทมิส เอโรนี่ มูนไลท์จินนี่ นาโอมิ อุ้ยมินเนี่ยนก็มาว่ะแต่เป็นร่าง Immortal นะครับ แล้วก็ควีนอิซาเบล แล้วก็ไอเลอบังนะครับ ก็คือแต่อันก็ต้องเก็บ S ตามที่เห็นนะครับ ก็ผมจะมาแนะนำตัวที่ควรจะเลือกไว้ก่อนเลยสำหรับ ใครนะที่ชอบสายวิเนี่ย ผมบอกเลยว่าเอโรนี่กับเอวาเนี่ยไม่ควรพลาดเลยสำหรับคนที่ยังไม่มีส่วนตัวอื่นผมบอกเลยว่าไม่ค่อยเก่ง ถ้าไออาร์เทมิสกับจูน่าเนี่ย ส่วนตัวล้มเนี่ยที่ผมจะแนะนำเลยนะ คือเจ้าน้องจูนี่ครับ ในเวนนี้มีแค่จูนี่นะครับ กับมินเนี่ยนที่น่าทำนะครับ สำหรับสายล้มเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันดีกว่า แล้วก็นี่เป็นลูกบาศก์กระต่ายแห่งความสุขนะครับ ก็ได้จากการ login เนี่ยแหละ อืม โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันดีกว่า เพจผมก็มีแค่นี้แหละ แต่ผมมั่นใจไง ว่าจะปิดใช่ไหม ถ้าเราใจบอกเราได้ เออ มันก็ได้ อุ้ย ได้ปราสาทไฟ เออ ผมยังไม่ได้ดูเลยต้องเก็บอะไรบ้าง วัตถุดิบที่จะแลกเป็นเจ้าหินแร่สวยงามก็คือต้องใช้ A สอง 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 ก็คือต้องเก็บสิบอัน แต่ผมยังไม่รู้นะว่าอะไรออกยาก ผมจะสุ่มแบบโดยที่ไม่รู้อะไรอ่ะ คือการสุ่มแบบโดยที่ไม่รู้อะไรใช่ป่ะ มักจะออกดี นั่นแหละ โอเค ผมก็ไม่มั่นใจนะว่าอะไรออกยาก แต่ผมว่า คือเวนเนี้ยสำหรับใครที่ยังไม่มีตัวดีๆเนี่ย ทำเนี่ยบอกเลยว่าไม่แย่เลย เพราะว่า การ์ดพวกนี้เป็นการ์ดที่แบบสุดอะเออ แถมมี costume มาด้วยนะ หุย สุ่ม mega jackpot ชิ้นส่วนอัญมณี costume กล่องเลือกอัญมณีเลยเหรอ โอ้ย มา เรามาเริ่มสุ่มดีกว่า สุ่มแบบห้าสิบให้ดูก่อนพันหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสุ่มแบบสิบให้ดูนะครับ ว่าความแตกต่างแต่ละ ไอ ดี เนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะวิเวนนี้คือรู้ป่ะ แม่งล่อซื้ออะไรอย่างหนึ่งรู้ป่ะ คือเวนนี้บอกเลยว่ายาก ถามว่าทำไมยาก คือมันมี rate drop เยอะเกินไป ผมจะบอกให้ คือ rate drop อะไรบ้างใช่ไหมคือ A บวกก็คือว่าเยอะแล้วนะ มันยังมีไออัญมณี costume อีกอะคือมัน ทำให้เราเก็บวัตถุดิบค่อนข้างยากขึ้นเยอะเลยนะ พูดตามตรงเลยก็ อือหือเวนนี้นี่ผมก็เดี๋ยวลองสุ่มสักสองพันเล่นๆแล้วกัน ถ้าสมมติว่าออกไม่ดีก็ คงขอข้ามก่อน เพราะว่า เพชรน้อยไงเอาจริงเพชรน้อยเนี่ยมันโอกาสปิดก็นั่นแหละครับ น้อยตามสภาพ นอกจากคุณจะ ดวงดีๆนะครับ ก็จะสามารถปิดเว้นได้อย่าง easy ปราสาทไฟนี่น่าจะเป็นอะไรที่ออกง่ายที่สุดแล้ว เพราะแม่งออกมาบ่อยมาก สี่สองสามหนึ่งก็คือต้องสุ่มอีก หนึ่งร้อย เดี๋ยวดูดิปราสาทไฟคือเยอะมาก อ่ะ เราสุ่มไปแล้วสองพันมาดูผลประกอบการ ก็มีอะไรที่ได้มาบ้างเนี่ย คือมันมีอันเนี้ย คือถ้าอันเนี้ยเก็บครบสิบอันนะมันคุ้มนะ แต่ถ้ามันไม่ครบเนี่ยมันก็เกลือ ปราสาทน้ำแข็งน่าจะออกยากสุดใช่ไหม ขอดูเลทหน่อย เอ้า ไอ้เหี้ยปราสาททอง อ๋อไม่ใช่ปราสาททอง เออถูกละ อ่ะ อันนี้รับได้อะไรอ่ะ สามร้อยเพื่อ เอามาเพื่อ เราก็
ฉันไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไร
เปิด โอ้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 ซิริ อย่าเพิ่งมาพูดตอนนี้ เดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูอีกพันหนึ่ง ห้าร้อยพอละ รู้สึกว่าไม่น่าปิดว่ะ ถือว่าสุ่มให้ดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็คือเป็นอย่างนี้แหละ อืม คืออะไรเนี่ย อือหือ คือเวนนี้นี่มันก็ยากอยู่นะเนี่ย โอ้โห คือการ์ดที่อยากได้เยอะมากเลยนะ แต่ว่า ดูเหมือนว่าเราจะไม่ปิด ยังไง คือแม่งไม่ออกเลยอะ สุ่มแบบสิบ แล้วปราสาทน้ำแข็งออกยากมาก เอาจริงเพชรแบบเนี้ย หมายถึงว่าเพชรน้อยๆแบบเนี้ยเราไม่ควรจะทำอยู่แล้วนะ แต่ว่าอันนี้ผมสุ่มให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะ เนี่ยน้ำแข็งไม่ออกเลยจ้า คือถ้าปราสาทน้ำแข็งมันออกมาให้ผมเนี่ย ผมยังมีเขาเรียกอะไรกระจิตกระใจที่อยากจะทำต่อนะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่ออกแบบนี้เราก็คงต้องพอนะ เพราะว่าไม่งั้นเราก็จะหมดตัวนะครับ ก็คลิปนี้ก็เหมือนเป็นการสุ่มให้ดูแบบว่า เออ เอาจริงการสุ่มแบบสิบหรือห้าสิบเนี่ย อยู่ที่ตัวเราเลยนะว่าอยากจะสุ่มแบบไหนเนี่ย อืม แต่ส่วนตัวผมก็แนะนำแบบห้าสิบมากกว่า เพราะมันเป็น rate drop ที่ เยอะกว่าเนาะ มันทำให้แบบ แต่ว่าเพชรเราก็จะละลายไปเป็นน้ำเหมือนกันนะครับ ก็สุ่มไปประมาณนี้แล้วกัน สาม เอ้ย สองพันห้าร้อย เพชร อืม ผลวัตถุดิบตอบการ เอ้ย ผลตอบแทนก็คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็ตามที่เห็นน้ำแข็งไม่ได้เลย แล้ว บอกเลยว่ามัน มันยากอะเวนเนี้ย เอาจริงป่ะ พูดกันตามตรงก็คือแบบ ต้อง ต้องใจเย็นๆนะครับ ใครมีเพชรเยอะเนี่ย น่าทำอยู่ แต่ถ้าเพชรน้อยๆอย่างผมนี่ก็คงต้องขอข้ามนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะ อ่ะ ก่อนจะไปผมขอ พูดเรื่องสุดท้ายกันก่อนละกัน ก็สิ้นปีนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี อืม ก็โชคดีกับปีใหม่นะครับ บ๊ายบาย